สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Wonderland Review นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่ว่าเป็นคนบ้าเครื่องสำอางแล้วก็มีเครื่องสำอางค่อนข้างถูกแล้วก็แพง เยอะ ก็เลยอยากจะ แบ่งปันข้อมูลที่เราเคยใช้ ค้า ของแบรนด์ต่างๆให้กับเพื่อนๆได้รู้นะคะ ประกอบการตัดสินใจเพื่อจะซื้อสินค้านะคะ ทีนี้ต้องขอเกริ่นก่อนว่าเนี่ย ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชม อันนี้ชื่อมิวนะคะ เป็นทาสแมว อ่ะ โอ้ยอยากให้อุ้ม ค่ะ ก็คือต้องเกริ่นก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะแอนได้มีการไป ประกวดใน รายการรายการหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้รับของสมนาคุณมา ก็ เป็น เครื่องสำอางนะคะ เป็นของ ก็ได้มา3ชิ้นนะคะ ก็จะมี3ตัวนะคะ เป็น เจลว่านหอยนะคะ Aloe vera อันนี้ลองใช้มาสักพักนึงแล้วค่ะ นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้นานมากนะคะประมาณ1สัปดาห์ แล้วก็อันที่2จะเป็นตัว Cathy Doll Ready to White นะคะ White Boosting Cream นะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่บน ห้างสินค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นCathy Doll Whitening Sunscreen นะคะ L-Glutathione spf 50 PA บวกบวก อันนี้ เป็น ครีมกันแดด ก็หลังจากที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ เอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัว Aloe Vera Gel เจลว่าน 99% นะคะ Serum Boosting Gel ความรู้สึกดีนะคะ สินค้าใช้ง่ายนะคะ โอเคเลยนะคะ ใช้แล้วผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนผิวมันแต่ค่ะ นะคะ ก็ถือว่าใช้ดีพอสมควรนะคะ แต่ว่า แบรนด์นี้จะถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำหอมนะคะ ก็อาจจะมีกลิ่นแรงไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นๆก็ถือว่าโอเคค่ะ น่าชุ่มชื่นดี ก็ตอนที่แอนใช้3ตัวรวมกันเลยนะ 3ตัวพร้อมกันก็ถือว่า work นะคะ แต่ว่า ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ skin care Cathy Doll Ready to White นะคะ White Boosting Cream นะคะ ก็เขาเคลมไว้ว่า Whitening นะคะ เป็น Whitening เป็น Brightening เป็น Moisturizing เป็น pore Tightening ก็คือ Whitening ก็ขาวใช่ไหมคะ Brightening เป็นจากใส Moisturizing ก็ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ pore Tightening ก็ ให้รูขุมขนกระชับ เพราะตัวนี้ใช้แล้วนะคะ ถือว่าดีนะคะ เป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่ถ้าใครไม่ชอบน้ำหอมก็ อาจจะต้องเรียกนะคะ เพราะว่ากลิ่นก็ทุกตัวใน ที่ Wonderland ก็ มีน้ำหอมหมดเลยนะคะ แต่จะขอติดตัวนี้นิดนึงนะคะสำหรับ คนที่ไม่ค่อยชอบ whitening คือส่วนตัวไม่ได้หมายว่าจะต้องขาว ไม่ได้อยากขาวอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ามันอารมณ์ประมาณแบบผสมแป้งเดี๋ยว จะให้ดูเนื้อ นะ นี่ ค่ะไม่รู้ว่าชัดไม่ชัดนะ ก็เห็น แล้วก็เวลาเราปัด คุณจะเห็นว่าขาวที่จะ จะตูเห็นกัน ว่าเรา ก็ เห็นไหม มันจะมีความเป็นคราบนิดๆนะคะ คือมันอารมณ์ประมาณ skin care ผสมแป้งอะนะ ถ้าใครไม่ชอบผิวขาวแบบ ขอโทษนะแต่ว่า ออกแนวแบบสีหน้ากับสีคอไม่เท่ากันหรือว่าแม้กระทั่งปากคอก็ยังไม่เสมอแบบนี้ค่ะหรือแบบคือทาลงหน้าแล้วมันจะแบบ พอมันไม่เข้ากันมันจะเกิดความเขียวตรงนี้รอบปากเนี่ย เฮ้ยแต่ว่า ถามว่าใช้ไหมก็ใช้นะแบบว่าพอเนื้อครีมมันดีเนี่ยคือ ใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นมันรูขุมขนกระชับแต่สิ่งที่เราไม่ชอบก็คือ ไม่ชอบ สีของมันมันไม่กลืนกับหน้าจ้ะ อันนี้ส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบ นะคะ แต่ว่าเรื่องพอใช้เนี่ย สีหน้าคือ อยากให้ลองนะก็ตอนนี้รู้สึกมีขายในเซเว่น210 กว่าบาทก็ได้ ไป test ซื้อมา test ดูก็ไม่เสียหายค่ะไม่ชอบก็ไม่ต้องติดต่อ ต่อมาอันนี้ก็เป็น Whitening Sunscreen L-Glutathione Magic Cream SPF 50 PA บวกบวกนะคะ เขาเคลมไว้ว่ามันจะเป็น กันแดดเนื้อละอองน้ำซึมเร็วกระจายขอโทษค่ะกระจ่างใส ทันทีจริงๆอันนี้ กระจ่างใสคือคุณคิดว่าคุณคิดดูนะคุณลงเจลว่านหอยเจลว่านหอยนี่ใสแต่ลงให้ดูถ้าเกิดว่า เห็นไหม ก็เจลใสๆก็จะละลายเป็นใสๆ สมมติว่าอย่าง เคสที่เป็น skin care เนี้ยเราลงตัวมาร์กหน้าเสร็จแล้วเราลงเจลว่านหอยก่อนใช่ไหม ก็ลงต่อ ตัว Ready to White White หยอ ต่อมาเราก็มาลงตัวคือไอ Ready to White เนี่ยเอาประมาณ เนี่ยพอมันเสร็จแล้วนะคะ ใช่ไหม ดูตัวนี้ต่อ อันนี้เราลงแบบลงไม่ลงพับอันนี้นะให้ดู นะติดนะคะ ก็จะมีความข้น ข้นมากล่ะ แล้วเราก็ดูสีแข็งนะ ดูสี แค่คุณก็ทา ความเป็นก้า แล้วคุณดู มันเหมือนแป้งเลยอ่ะมันเหมือนแป้ง อะไร คือถ้าใครไม่ชอบคราบอะไม่ชอบใครไม่ชอบขาว ใครที่ไม่ชอบขาวไม่ชอบ แต่คุณถ้าเราลงตัว skin care เขาแล้วเราก็ลงกันแดดเขาก็คือสอง layer ก็คือขาวนะ คิดดูว่าถ้า สำหรับใครที่ชอบขาวโอเคใช่ปะ แต่ว่าขาว เรื่องความชุ่มชื่นอะไรเงี้ยอ๋อแล้วจะบอกอย่างนึงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอารมณ์มัน เขาน่าจะใส่อะไรเย็นลงไปไม่รู้ว่าเมนทอลหรืออะไร ก็ทาแล้วแบบมันเย็นไปทางหน้าเลยพอมันเย็นหน้า feel แบบเอายาหม่องทาหน้า ก็ประมาณ โดยรวมก็ถ้าไม่หมายเรื่องความ ขาวเห็น หายไปแบบ ก็ถือว่าโอเคแหละ อาจจะทาตอนนอนก็ได้แต่ว่าถ้ากันแดดแบบ วันไหนที่ต้องการแบบลุคแบบ เกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยตัวขาวสว่าง กระจ่างแบบกระจ่างมากอะไร ก็ใช้ได้ แต่ต้องทาคอแบบปากลงมาคอและอก นะคะ อันวันนี้ก็ทาไปนะแต่ว่าตอนก็เย็นแล้วค่ะ ไปเรียนก็กลับมาอ๋อจะบอกว่าเวลาที่สีมันเซ็ตตัว คืออันนี้ทาแค่3ผลิตภัณฑ์นี้นะคะไม่ใส่มากเจ็ด เวลาที่ผลิตภัณฑ์สีมัน หายไปแล้วอ่ะก็ถือว่าแบบ โอเคนะในระหว่างวันสีเปลี่ยนนะคะ คือมันก็จะกลืนไปกับผิวแล้วก็รู้สึกว่าผิวฟูรู้สึกว่าหน้าเรียบ รู้สึกว่ารูขุมขนไม่กว้างเอาดีกว่า ชุ่มชื้น ก็แนะนำให้ไปลองดูนะคะสำหรับใครที่ชอบแบรนด์ Cathy Doll นะคะสินค้าเขาไม่แพงค่ะแล้วก็อันนี้ได้ผลิตภัณฑ์มาฟรีนะคะจากการร่วมกิจกรรม นะคะ ของ อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ กิจกรรมความงามนะคะก็ อยากจะ review บ้างอะไรบ้างนะคะไม่มีใครจ้างอะไรกันนะ ลองไปหาใครที่สนใจนะคะ แต่ว่าก็ ต้องดูสีหน้าแบบ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าคงจะชอบถ้าชอบก็กด subscribe ไว้นะคะเดี๋ยวจะมี ตอนอีกเพิ่มเติม ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย